คู่ต่อสู้เราเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็เก่งครับเก่งเก่งเก่ง
เขาแก่ยกไหนฮะเนี่ยอ๋อ แก่ยกไหน แก่ยกไหนจำได้ไหม
แต่ยกสาม
อ๋อยกสามใช่ไหม
แล้วน้องมั่นใจยกไหนว่าที่ว่าเอ้ยชนะน้องก็ได้แล้ววันนี้ยกไหนที่คิดว่าเรามั่นใจครับ
ก็เอา ก็หมดยกห้ายังไม่มั่นใจเลยครับเพราะว่ามันสูสีกันนะครับ
จังหวะที่ถอยยกห้าเนี่ยตอนนั้นตอนนั้นเราทำไมถึงถอยเราทำไมถึงไม่เข้าไปทำอีกสักชุดหนึ่งอ่ะ
ก็ดูดูดูพี่เลี้ยงบอกให้ไม่ไม่สั่งให้เดินครับก็เขาบอกให้ให้โยกเตะโยกเตะก็วางครับ
อ๋อคุมแล้ว เออ อ๋อไฟต์นี้เป็นไงบ้างโอเคไหมพอใจ ฟอร์มการชกของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ก็ไม่พอใจครับ
เพราะอะไร
ผมยังต่อยได้ดีกว่านี้ครับแต่วันนี้ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
เออ วันนี้ไม่เห็นลูกก้านคอเลยมันหายไปไหน
มันสูงกว่าครับ
อ๋อ
สูงกว่าเยอะ
เออเลยเลยเลยเตะไม่ถึงอะนะ
น้ำหนักวันนี้เป็นอุปสรรคไหมครับน้อง
ก็น้ำหนักวันนี้ทำทำสบายครับทำร้อยสามสี่ก็ปกติก็ทำร้อยสามร้อยสามสี่ก็ทำได้ครับ
ชกได้ต่ำสุดเท่าไหร่
ร้อยสามสี่ครับ
ร้อยสามสี่
ดอกแรกที่เราต่อยหล่นนี่เป็นไงครับ
บนหมัดหมัดหมัดตั้งคนนับ
โดนจังนะ โดนจังครับ
มันอยู่ที่ดุลพินิจกรรมการ
หน้านับเหรอผมผมนึกว่าจะนับครับผมต่อยผมต่อย
แต่ว่าถามว่า เพราะว่าเพราะ
มันลงไปแล้ว
ร่วงลงไปแล้วผมดูผมคิดในใจนะว่า
มันลงไปแล้ว
ก็ดันก็ดัน
ทำอาการทำไมไม่นับกรรมการไม่นับ
ก็ไม่ได้
คือพอกรรมการไม่นับเนี่ยเรารู้สึกเราเรา
มองเห็น
ก็
รู้สึก
มองแล้ว
ต้องมาเหนื่อยอีกครับ
เหนื่อยอีกใช่ไหม
เหมือนจะนับแล้วหันกลับ
พี่โอมพี่โอมอัดฉีดไปเท่าไหร่ครับ
เออ อาชีพเท่าไหร่พี่องค์
ไม่รู้เลย
โอ้
แล้วตอนยกห้าพี่โอมมีความมั่นใจเท่าไหร่ครับ
เออ
รู้เขาก็ต้องให้เราด้วยแล้วน้องก็อาจจะ มันชกน้องแต่รู้เขาก็ต้อง